สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ล่าสุดทาง ยาแมชชีน ดอท คอม นะครับ ได้ทำการวิเคราะห์ว่า Kawasaki แซด สี่ร้อย อาร์ เอส รถมอเตอร์ไซค์ทรงคลาสสิกรุ่นใหม่นะครับ มันอาจจะมีโอกาสเปิดตัวสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ในตระกูล แซด อาร์ เอส จากทาง Kawasaki ในปัจจุบันนั้น จะมีในรุ่น แซด เก้าร้อย อาร์ เอส แบบ สี่ สูบเรียง และ แซด หกห้าศูนย์ อาร์ เอส ในแบบ สอง สูบเรียง ซึ่งมันจะมีดีไซน์ที่แฝงไปด้วยความย้อนยุคในตัว อย่างไฟหน้าทรงกลม เรือนไมล์ทรงกระปุก กระจกมองหลังทรงกลม และอื่นๆนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบรถในสไตล์นี้ แต่กับความเป็นไปได้ล่าสุดของว่าที่ แซด สี่ร้อย อาร์ เอส นั้น ดูเหมือนว่ามันมีแนวโน้มที่อาจจะใช้เครื่องยนต์แบบ สี่ สูบเรียง จากที่ก่อนหน้านี้เคยมีกระแสข่าวว่าจะใช้เครื่องยนต์แบบ สอง สูบเรียงจากรุ่น Ninja สี่ร้อย ซึ่งเจ้าเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบเรียงในพิกัด สี่ร้อย ซีซี นั้น มันอาจจะเป็นเครื่องยนต์ลูกเดียวกันกับที่จะใช้ใน แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ รถทรงสปอร์ต Full Fairing ที่กำลังจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ จะต้องมารอติดตามกันต่อไป เชื่อว่าหากทาง Kawasaki จะเปิดตัว แซด สี่ร้อย อาร์ เอส ด้วยเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบเรียงกันจริงๆ มันก็น่าจะเป็นกระแสที่ร้อนแรงเอามากๆเลยทีเดียว เพราะราคาของตัวรถนั้นจะเอื้อมถึงได้ง่ายกว่าในรุ่นใหญ่อย่าง แซด เก้าร้อย อาร์ เอส นั่นเอง แต่มีคาแรคเตอร์ของเครื่องยนต์ที่ใกล้เคียงกัน แตกต่างแค่ทางด้านพละกำลังเท่านั้นครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส